ก็ขอให้ได้ปีใหม่ เมื่อท่านทั้งหลายได้ปราศจากทุกโศกโรคภัยโปรดจากเคราะห์จากภัย มีเขามีเงินมีทองมีโชคมีใจกันอายุมั่นขวัญยืนยาว เมื่อได้สุขกายสุขใจกัน ได้ตั้งศาลใหม่ขึ้นมา มีคน ปี ถูกลักษณะเน้อ เป็นสีแห่งโจกโจกปีโจกเดือนโจกวันโจกยาม เป็นสีมงคล สีที่ท่านปู่เทพารักษ์นะเพิ่นได้กำหนด องค์การของเพิ่นได้ขึ้นมา
มารอแล้วเนี่ย ปู่มารอแล้ว
ผมมารอละ
เดินขึ้นแล้ว แล้วทำไมหันอย่างนั้นเนี่ย
พอละเขานี่กำลัง ยัง ตัวเลขเหรอ
บังท่าน
นาทีท้องนะ <laughs>
19
อ๋อหนึ่ง
มีลูกเลยค่ะ มีถูกมีอันนี้ก่อน ก็ได้ก็ได้ แม่ที่เนี่ยเนาะ
สาธุสาธุสาธุดีละจะในวันนี้ก็หันเป็นวันดีสดีสุภวังมังคละอันประเสริฐ
ปีนี้ดูลายนี่
ล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตั้งมวล วันเมงก็หมดใสวันไตก็หมดบอดวันนี้เป็นวันยอดแห่งวันปีวันบัดนี้หมายมี นายพัฒนาชัดหรือ คุณปอบบุญเมือง ล้านปอบหายล้านปอบหายทีเลคมพร้อมโดยขอบหัวตลอดถึงท่านทั้งหลายได้มีเอกสันทะ ได้ตั้งศาลใหม่ ของศาลปู่เทพารักษ์ขึ้นมา ก็ขอให้ท่านได้มาปกปักรักษาสภาพวัดถาเคหาบ้านจองห้องหอตลอดถึง ล้านปอบหายล้านปอบหายเทเลคมตลอดถึงท่านทั้งหลาย ที่ได้มาตั้งจิตตั้งใจได้มาทำ ตั้งเที่ยงบวงสรวงในทีคากาละวัดนี้ยามนี้
ลูกเลยค่ะลูก ลูกเลยเนาะ
นั่นจงจักมีถึงแต่ได้หลีสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยะตถาคโต
จุดธูป
สิทธิเตโชจโยนิจังสิทธิลโภนิรันตลังสภะสิทธิประสิทธิเม
จุดนี้เลยตัดแล้วก็แจก
สมุหติสมุหตาสมุญะสินาลุยะถอนยะอคตะอคตะตุมหิเอกะโสติเอกะโสตังระหังพุทโธนะโมพุทธายะนะมะพะทะนะโมพุทธายะนะมะพะทะนะโมพุทธายะนะมะพะทะ
ปักตรงกลางเอง ปักตรงกลาง
พอตัดกันนะกันอันนี้เดี๋ยวเอาเฉียงเอาปักเฉียงสังเวยลง
นี่เหรอ ปีปีแจกเขาเลยค่ะ
นะ
จุดแล้วก็ปัก
อาจจะปี
เจาะเสียบเป็นอันเป็นอันนะ
เอาเฉียงเฉียงเอาเฉียง
คนละเก้าดอกอะปักเฉียงเฉียง
ปักเฉียงเฉียง
ปัก
ปักข้างในนั่นนะเอาละ
ต้องเป็นอันก็
ถาดละดอกถาดละ
บ่ต้องปักก็ได้หมายความว่าอยู่ไหน
อ๋อถาดละดอก
เสียบเข้า
บัตรค่ะปักเลยลูกขึ้นหมดเลย
เสียบเข้าหันเลย
ปักถาดละดอก
ค่ะมาเลยค่ะ
มานี่ลักษณะ
หมดเลยเหรอครับ
ตำ
ไปละ
เอา
นี่ครับเอานี่ไปครับ
ปล่อยปล่อยค่ะปล่อย
ไปครับนะ
ปล่อยวาง
นี่ไปครับ
ปล่อย
นี่
เอามาเลย
จุด
เอาน้องน้อยระวังนะคะน้องน้อยระวัง
เนี่ยฮะ ลูกเนอร์ฮะ
จุดปักของสังเวยทั้งหมดเลย
เอาเฉียงเฉียง เอาเฉียงเฉียงที่นี่ก็ได้ได้ลุง
จะปักไหนปักเลยค่ะปักเลย
นี่เนี่ย
ค่ะ
เอาเฉียงเฉียงนี่
เสียง ชานี่ก็ได้
บ่ต้อง อ๋อนี่
ปักได้ไหม
เนี่ยหมายความว่าเอาเฉียงเฉียงเขา
ปัก เลย
มันอยู่ในได้สายสิญจน์เนี่ย
ห้ามรอดนะคะ
ระวังเนอะเรา
ห้ามนะคะสายสิญจน์ห้ามรอด
ปักระวังจะวังปักทางไหนก่อนก็ได้ลูกอันนี้ทางไหนก่อน
อันนี้ก็ปักได้น้ำปักได้เลยค่ะปักเลยปักเลย ค่ะปักไปเลยค่ะ
เอายองเลยก็ได้
ปักไปเลย
ยองเฉียงเฉียงยอง
เอาให้แม่
ได้ฉันได้ยัง
เอาเห็นพระเจ้า
เอาละ
แต่ยังแบบได้ปักเกลือ
เอาละที่ ตั้งปั๊บ
แต่ยังไม่ได้ปักเกลือ
ตั้งจิตอธิษฐานกันเนอะ
ที่ค่ะ
มั่งมีเข้าของเงินทองให้มีจบมีใจกันนะ ได้มา บูชาปู่เทพารักษ์
ปักเลยปักน้ำ
เมื่อได้สุขกายสุขใจกัน
ปักน้ำไปน้อง
ระวังเสียนะลูกปัก
ระวังเสื้อน้องได้หรือยังคะ
ระวังเสียนะตั้งนอก
นี่ น้อง
ปักสับปะรดนี่
เอาลูกเอาหลาน
ปักหน้าปักหน้าปักนี้
ปักทีละดอกค่ะปักทีละดอก
ครับ
ปักทีละดอก
มันนี่ปักกับปักมันเลย
อันไหนบ่ได้ปักปักเลยก็
ตถาคโตสิทธิ
นี่ก็ได้นะครับ
สิทธิลโภ สีลันตลังสัพพสิทธิปสิทธิเมสมุหติสมุหตาสมุญญเสนาดุยะตญะอคตะอคตะตุมิเอกโสติเอกโสตาละหังพุทโธนะโมพุทธายะนะมะพุทธะนะโมพุทธายะนะมะพุทธะนะโม
ใส่ส้ม
พุทธายะนะมะพุทธะพุทโธพุทธังรักษาธัมโมธัมมังรักษาสังโฆสังฆรักษาพุทโธยุวโน
น้องได้หรือยังคะ
แนนยังมาปัก
ธัมโมยุวโนสังโฆยุวโนอายุวโนสุขังพลัง
ปักด้วยกันเลย มา
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิสุโขสิทธิลาโภภวันตุเตสิทธิกิจจังสิทธิกริยะตถาคโต
มากันมาด้วยกันเลย
น้องได้หรือยัง
นี่ก็มาแล้ว
สิทธิเตโชชโยนิจจังสิทธิลาโภนิรันตลังสัพพสิทธิปสิทธิเม
มาเลยค่ะมาเลย
ป้าเฉียง
ป๊อบเอ้ยป๊
ระวัง
ตรงนี้กันได้นะคะ
อบหน้าศาลปุ่ม16ล็อกในหลวง
ไม้ดอกไม้โปรยค่ะ
หน้าศาล
ดอกไม้โปรยเลย
หน้าศาล16ครับ
ตั้งจิตตั้งใจนะเจ้า
หน้าเนื้อ ออกน้ำก็ได้จุ่มเย็น จุ่มเนื้อเย็นใจ
เย็น เย็นเป็นสุข
อยู่เย็นเป็นสุขอยู่มีโจกมีใจกันนะ
เงินทองไหลมาเทมาบ่ขาดสาย
ไปพักผ่อนนะ
พี่เอ็มปักหรือยัง
เออ
ปักซ้ำได้นะเจ้าที่ไหนปักได้แม่ก็ปักได้นะเจ้า ปักเต็มยังไปตามเต็มเลยค่ะ
ถ้าพูดได้ปักเอา ว่าหมดก็บอม
ก็เราจึงเขียนไปเลย
บอมเหลือก็บ่เหลือล่ะ
เอาละ
เนี่ยเอา
ไปมามา
เอาละไป
ไปอะไรพุ่น
นั่ง ได้เหมือนกันหมด
ไปละมันอย่ามาพันกันให้หมด นี่นี่ มาตรงนี้น้องปอยค่ะน้องปอย
เนี่ย ที่วงได้สายศีลนี่จะได้มีได้มีส่วนร่วมด้วยกันเนี่ย ได้สายศีลก็คือเป็นได้สื่อแห่งพุทธมนต์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสวิเสเสยิวิเสเสพุทธานามิเมนาพุทธตังโสยิ อิโสตังพุทธทิปิยันทุนิมิตตังอวมังคลัญจโยจามานะโปสกุณาสสัทโธปปะกะโหตุสัพพินังกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนิมิตตัง อวมังคลัญจโยจามานะโปสกุณาสสัทโธปปะกะโหตุสัพพินังกันตังธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุยันทุนิมิตตังอวมังคลัญจโยจามานะโปสกุณาสสัทโธปปะกะโหทุสัพพินังกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุยัสสานุสรเนนะปิอันตาลิเขปิปานิโนปฏิมคัจฉันตุภูมิยังวิยสัพพทาสโพปทวาชาลมหายคโจลาทิสัมภวาคณนานะจมุตนังปริตันตัมปนามเหอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโก พลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโลคพยเวลาโสกาสัตถุอุปัทวาอเนกาอันตรยาปิวินาสันตุจเตสสาสยสิทธิทานังลาพังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจโภคังวุฒิจยสวาสตวัสสาจาอายุจสีวสิทธิภวันตุเตอิติปิโส ภควาข้าพเจ้าขอนมัสการนำลึกคุณพระปิตาสเวตคุณพระมารดา12คุณพระพุทธเจ้า56คุณพระธรรม38คุณพระสงฆ์14คุณพระแม่ธรณี21คุณพระแม่คงคา12คุณพระเพิง6คุณพระพาย7คุณพระอาจารย์10ทิศคุณพระกมวจาคุณพระอนุศาสตร์คุณศีลคุณธรรมคุณมรรคคุณผลคุณพระนิพพานจงลงกันเป็นนวโลกุตระนบัดนี้ข้าพเจ้าตลอดถึงนายพัฒนาชัดหรือป๊อบบุญเมืองพร้อมโดยครอบครัวและร้านป๊อปไม้ร้านป๊อปไม้เทเลคอมตลอดถึงตันตั้งหลายได้มาตั้งศาลปู่เทพารักษ์ในวันนี้ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิสุโขสิทธิลาโภภวันตุเตสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกลิญญาตถาคโตสิทธิเตโชจโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตลังสภะสิทธิประสิทธิเมสมุหติ สมุหตาสมุญญเสนาลุยะถอนยะอาคตาอาคตาตุมิเอกะโสติเอกะโสตังอรหังพุทโธ นะโมพุทธายะนะมะพะทะนะโมพุทธายะนะมะพะทะนะโมพุทธายะนะมะพะทะพุทโธพุทธังรักษา ธัมโมธัมมังรักษาสังโฆสังฆังรักษาพุทโธอายุวันโนธัมโมอายุวันโนสังโฆอายุวันโนพุทโธมังคละสัมพุทโธสัมพุทโธดิปทุตโมพุทธมังคลมะกัมมะสัพพทุกขาปมุญจเลธัมโมมังคละสัมพุทโธกัมปิโลทุทัสโสอนุธรรมมังคลมะกัมมะสัพพพยาปมุญจเลสังโฆมังคละสัมพุทโธ วละทักขินโยอนุตตโรสังฆมังคลมะกัมมะสัพพโลกาปมุญจเลสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิสุโขสิทธิลาโภปวันตุเตอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะ สัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควติสวากโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยยะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิ ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีกละนิโยอนุตตลังปุญญเขตังโลกัสสติอิสุสุนมะพะทะอิสุสุนมะพะทะอิสุสุนมะพะทะโอมพุทโธลคติธัมโมลคติสังโฆลคติโอมทนังมหาทนังละฟังสัวหะ โอมพุทโธลคติธัมโมลคติสังโฆลคติโอมทนังมหาทนังละฟังสัวหะโอมพุทโธลคติธัมโมลคติสังโฆลคติโอมทนังมหาทนังละฟังสัวหะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิสุโขสิทธิลาโภภวันตุเตโอมพุทธังโอมธัมมังโอมสังฆัง สิทธิพุทธามหาลาภังสภะสุขังปวันตุเมสิทธิธัมมามหาลาภังสภะสุขังปวันตุเมสิทธิสังฆามหาลาภังสภะสุขังปวันตุเมนะโมพุทธายะนะมะพะทะนะโมพุทธายะนะมะพะทะพุทโธอายุวันโนธัมโมอายุวันโนสังโฆอายุวันโนพุทโธกันหะธัมโมกันหะสังโฆกันหะพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังโอมพุทธังโอมธัมมังโอมสังฆังสิทธิพุทธามหาลาภังสภะสุขังปวันตุเมสิทธิธัมมามหาลาภังสภะสุขังปวันตุเมสิทธิสังฆามหาลาภังสภะสุขังปวันตุเมอิสุสุนะมะพะทะอิสุสุนะมะพะทะอิสุสุนะมะพะทะโอมพุทโธลคติธัมโมลคติสังโฆลคติโอมธนังมหาธนังละฟังสัวหะ โอมพุทโธ รักขติ ธัมโม รักขติ สังโฆ รักขติ โอม ธนัง มหาธนัง ลาภัง สวาหะ โอมพุทโธ รักขติ ธัมโม รักขติ สังโฆ รักขติ โอม ธนัง มหาธนัง ลาภัง สวาหะ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิสุโข สิทธิลาโภ ภวันตุ เต อิติปิโส ภควา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ สัตถา เทวมนุสสานัง พุทโธ ภควติ สวากขาโต ภควตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคคลา เอสะ ภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญเขตตัง โลกัสสติ อิโสสุ นะมะพุทธะ อิโสสุ นะมะพุทธะ อิโสสุ นะมะพุทธะ โอมพุทโธ รักขติ ธัมโม รักขติ สังโฆ รักขติ โอม ธนัง มหาธนัง ลาภัง สวาหะ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิสุโข สิทธิลาโภ ภวันตุ เม พุทโธ พุทธัง รักษา ธัมโม ธัมมัง รักษา สังโฆ สังฆัง รักษา พุทโธ อายุ วัณโณ ธัมโม อายุ วัณโณ สังโฆ อายุ วัณโณ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิกริยะ ตถาคโต สิทธิเตโช ชโย นิจจัง สิทธิลาโภ นิรันตรัง สัพพะสิทธิปสิทธิเม สมุหติ สมุหตา สมุยะเสนา ลุยะถญะ อาคตา อาคตา ตุมหิ เอกะโสติ เอกะโสตัง อะระหัง พุทโธ นะโมพุทธายะ นะมะพุทธะ นะโมพุทธายะ นะมะพุทธะ พุทโธ พุทธัง รักษา ธัมโม ธัมมัง รักษา สังโฆ สังฆัง รักษา พุทโธ อายุ วัณโณ ธัมโม อายุ วัณโณ สังโฆ อายุ วัณโณ ปริตวานะ เมตัง สเมตา ภทันตา วิกขิตาจิตตา ปริตตัง ภนันตุ สัคเค กาเม